มาเริ่ม เวลาจะเจาะรังกระดุม ตอนนี้พี่จูจะใช้วิธีเนี่ยตัดแผ่นเท่านี้เลยคือ5เซนคูณ5เซน เนี่ย5เซนคูณ5เซนจะตัดเป็นแนว ขวาง ถ้าบางเนื้อตัดเป็นแนวขวางเพราะว่าแนวขวางมันจะเย็บง่ายมันพับง่ายแต่ถ้าเราตัดแนวอย่างเงี้ยเห็นไหมบางทีมันจะพับ มันจะนูนอยู่เวลาเย็บมันเย็บยาก ก็เนี่ยตัดเป็น5เซน5เซนแล้วก็มีอีกแนวหนึ่งก็คือเป็นแนวเฉลียง
ค่ะ
เป็นแนวเฉลียงแล้วแต่ความชอบแต่ว่าก็ต้องชำนาญก่อนนะถึงจะทำแบบเฉลียง อันนี้คือตัด5เซน5เซน อ่ะอันนี้ไว้ดู แล้วเนี่ยแนวรังกระดุมที่สวยงาม ตรงนี้เขาจะให้เป็น1กระเบียด รังกระดุมที่สวยจริงๆก็คือจะกว้าง1กระเบียด นี่
ค่ะ
แล้วนี่จะเป็นแนวพับเข้ามาครึ่งกระเบียด ดูออกนะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าช่างตัดไปแล้วเขาทำช่องใหญ่อะ แรมก็เอาเส้นบนเป็นหลักแล้ววัดลงมา1กระเบียด วัดใหม่แล้วก็ตีขึ้นไปอีกครึ่งกระเบียด
อ๋อเราต้องมากรีดกันเองใช่ไหมคะ
บางครั้งเราต้องดูด้วยว่าเวลาช่างเขาตัดไปแล้วมันโอเคหรือไม่โอเค แล้วทีนี้พี่จูก็จะกัด อันนี้จะเป็นรังเล็กอันนี้จะเป็นรังใหญ่เนี่ยอันนี้จะเป็นรังเล็กอันนี้จะเป็นรังใหญ่ เวลากัดพี่จูจะกัดอย่างนี้ แต่จริงๆนี่ตัวนี้จะดีกว่า นี่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเราลองกันนะอันนี้เป็นเทคนิคที่พี่จูคิดใหม่ มันจะได้ง่ายขึ้นเราไม่ต้องมานั่งกะให้มันเมื่อยไง เนี่ยอันนี้ก็คือเห็นปะมันจะจิ้ม ตรงนี้เป็นเส้นที่เป็นรังกระดุมจริงๆแล้วตรงนี้ก็คือเป็นเส้นที่เราจะ พับไอ้นี้ขึ้นมา พับลิ้น ขึ้นมา เป็นแนววางลิ้นอะ โอเค แนวขวางนะ ให้เหลือประมาณตรงนี้1เซน เวลาพับเหลือประมาณตรงนี้1เซน ถ้าไม่ชำนาญก็คือเย็บตัดก่อน เย็บตัดให้ได้1กระเบียดครึ่งกระเบียด แนวเย็บ นี่เดินเส้นไปสองข้าง ไปเดินเส้นไปข้างเดียวก็ได้ นะเดินเส้นเส้นแรกไว้ก่อน เอามาทาบ เราจะเห็นแนวรังกระดุมละแนวรังกระดุมก็คือแนวนี้
อ๋อเหมือนเส้น
ใช่เหมือนเส้นที่เป็นลิ้นเข้าไปข้างในใช่
ที่เราขีด อ๋อ
เย็บเลยค่ะ ดึงอันนี้ออก เนี่ยมันจะมีตัวกำหนดแนวตรงนี้ให้เราเห็นแล้วปะ แนวกำหนดให้ตรงนี้ เทคนิคใหม่ กระดาษพับ เห็นไหมกระดาษพับเราสอดออกเลย นี่อันนี้ในกรณีที่เราไม่ได้เย็บอย่างนี้ เรากะเลย เนี่ยเห็นไหม ข้างในมันก็จะเหลือครึ่งหนึ่งที่มันจะเป็นลิ้นพอดี เนี่ยแล้วถ้าสมมติว่าเกิดกรณีที่เราเอาออกปั๊บ หันกลับมาดู ความยาวเส้นไม่เท่ากันเราแก้ด้านนี้ได้เลย แสดงว่ารังนี้ใหญ่นะเนี่ย <laughs> เอาหลักการคร่าวๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่จูเจาะรังดีๆให้ดู นี่เห็นไหมถ้าไม่เท่ากันเราสามารถมาแก้ไขข้างหลังได้อีก อันนี้เอาแบบช่างที่เป็นเลยนะแบบอย่างเร็ว เนี่ยเวลาขีบเราขีบข้างหลังมันจะได้แบบผ้ามันจะได้ไม่อ้าออก คือสมัยก่อนนะเราจะขีบข้างนอก สมัยก่อนนะเราจะขีบตรงนี้เห็นป่ะเราจะกางผ้าออกตรงนี้แล้วก็ขีบตรงนี้เข้ามาหาตรงนี้ ซึ่งมันยากนี่อย่างนี้เลยขีบด้านหลังมันจะง่ายกว่าแล้วตรงมุมตรงนี้มันจะไม่อ้าด้วย แล้วค่อยมาขีบด้านหน้าตัดครึ่งเลยครึ่งหนึ่งตรงกลาง เห็นไหมด้วยความที่ผ้ามันเล็กแล้วเวลาเราสอดกลับมันก็จะง่าย ถ้าผ้าเล็กเนี่ยก็คือเวลาสอดกลับมันทำให้ตรงมุมมันไม่ค่อยอ้าด้วยเพราะว่ามันเล็กมันไม่ต้องใช้ผ้าดันเยอะ นี่เห็นไหม
อืม
ออกมาเสร็จปั๊บมันได้มุมละ ดันผ้าตรงนี้ เนี่ยดันตรงนี้ดันลิ้นออกก่อน เพราะว่าถ้าไม่ดันนี่ก็คือมันออกมามันจะไม่สวย เนี่ยดันออกมา
ดันออกมาให้หมด
ใช่ ดันเหมือนเรากรีดผ้าตรงนี้ให้มันเห็นมุมชัดๆ
อ๋อ
เพราะถ้ามันยังอยู่อย่างเงี้ย มันอยู่อย่างนี้ปั๊บ พอเวลาเราพับตรงนี้แล้วเราเย็บตัดมันจะย่นได้ นึกภาพออกเนาะ
ค่ะ
เพราะนั้นได้มันออกให้หมด
ค่ะ
ให้มันเห็นความสวยงาม เดี๋ยวรำคาญได้ ได้อยู่ตรงไหน เห็นไหม แบบนี้มันจะง่าย เราไม่ต้องมานั่งกัดเข็มหมุดก่อน เพราะปกติสมัยก่อนเราทำเป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะ
ใช่ไหม เย็บวนเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ตัดเสร็จปั๊บ จะต้องมานั่งกัดเข็มหมุดว่าลิ้นมันจะเข้ามาเท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้ก็คือมันบังคับลิ้นเรียบร้อยละ ลิ้นก็ไม่ต้องบังคับละ เนี่ยก็บังคับเรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือแค่ตรงนี้ ตรงนี้ที่เราจะต้องทำให้มันแบบมุมสวยๆ สองชิ้นชนกัน พับกลับมา เนี่ยเห็นไหม มันก็เย็บตัดแล้วก็คือจบละ เราไม่ต้องมานั่งพะวงกับด้านข้างนี้ เนี่ยเย็บตัดแค่เส้นเดียว
อืมอ๋อสวยเลย
จบข่าวละ แล้วทีนี้ก็คือให้เย็บอีกเส้นหนึ่งออกมาประมาณ1ตีนผี เพราะว่าเวลาเราเจาะสอยข้างในมันจะได้สวย มันจะได้มีที่ยึด
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไม่เจาะอย่างเงี้ย เวลาเราสอยอะตรงนี้มันจะอ้าออก เวลาเราสอยที่เวลาเราเปิดปากสาบข้างในอะ นี่เห็นไหม และที่แน่ๆแรมจะเห็นตรงนี้ มันเรียบ
ค่ะ
มันไม่นูนเหมือนของสมัยก่อน สมัยก่อนถ้าเรา เย็บเป็นสี่เหลี่ยมแล้วค่อยทำอะตรงนี้จะนูนใช่ป่ะ
ค่ะ
มันจะนูนนี่มันไม่นูนเห็นไหม มันก็จะเรียบ เนี่ย พับมาปั๊บก็อยู่ทรงให้เลย เพียงแต่ว่าเราต้องเอานี่ง้างออกเพื่อให้มันไม่เกยกัน กระชับตรงนี้เข้ากดไว้ กระชับด้านในกดไว้ นี่ กดมันเอาไว้ เนี่ยเราก็ไหลมา แล้วก็เย็บได้เลย เนี่ยเห็นไหม ออกมาก็ 80% สวยละ
ค่ะ
เย็บตัด <coughs> แล้ว ถ้ามีปัญหาว่ารังกระดุมไม่สวยไม่ถูกใจ มันยังสามารถ เย็บเส้นใหม่ได้ เฉพาะเส้นนี้ เส้นเนี้ย ถ้าสมมติว่าเรามีความรู้สึกว่าเวลาเย็บแล้วมันโค้งลงมาอย่างนี้แล้วมันไม่สวย แรมเย็บเส้นใหม่ และเลาะเส้นเดิมนี้ได้เลย
ค่ะ
เย็บเส้นใหม่เลาะเส้นเดิมได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่มันสวยแล้วก็ไม่ต้องเลาะ นี่เห็นไหม ออกมาแล้วตรงนี้จะแบน แล้วก็จะไม่มีปัญหาเรื่องมุมฉีกมุมอะไรอย่างเงี้ย จบ เนี่ยสำหรับรังกระดุมก็ไม่ได้มีอะไรยาก จำไว้อันนี้ก็คือ5เซน หรือ5เซนเนี้ยเราจะตัดเป็นลักษณะผ้าเฉลียงก็ได้ เนี่ยอย่างลายที่อ้อยทำอยู่อะเพราะว่าถ้าตัดเป็นแนวเนี้ยริ้วผ้ามันทำให้เห็นลายที่แบบว่า
บางลายต้องเอาเฉลียง
ใช่
ต้องเสลียงออกมา
ต้องดูเนื้อผ้าด้วยนะว่าเฉลียงยากไหมบางเนื้อผ้าทำผ้าเฉลียงออกมาก็ยากเพราะว่าตรงนี้มันจะโยไปโยมาเวลาคนเย็บน่ะคือถ้าทำผ้าเฉลียงน่ะถ้าคุณเย็บตรงไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่คุณจะชอบเย็บอย่างนี้เห็นไหมมันโยอย่างนี้บ้างโยเข้ามาอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เส้นตรงนี้มันไม่ตรงแต่ถ้าคุณสามารถเอาผ้าเฉลียงแต่คุณวางตรงๆได้ก็ไม่มีปัญหา อ่ะทีนี้มาลองผ้าเฉลียงแต่จริงๆตัดเป็นผ้าเฉลียงแต่ให้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยจะโอเคกว่า
ค่ะ
แต่นี่พี่จูจะลองผ้าเฉลียงให้ดู อ่ะลองรังเล็กนี่แหละ เข็มตัวนี้มันจะเป็นแบนไงเวลาเราทำงานมันจะง่าย
นี่ค่ะพี่จู
เนี่ยเพราะว่าเวลาเขาเย็บเขาจะขีดแต่ตรงนี้มา เรามาขีดขึ้นอีกหนึ่ง ที่เป็นลิ้น ขีดลิ้นขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง โอเค แต่จริงๆเรากัดตรงนี้แล้วเราก็จะเห็นแนวแล้วล่ะเราไม่ต้องกัดเข็มอีกทีนึงก็ได้พอกัดตรงนี้เห็นปะเรากัดตรงนี้กัดตรงนี้ มันก็จะออกมาเป็นแนวตรงนี้อยู่ละ อ่ะลองผ้าเฉลียง อันนี้พี่จูจะวางเลยนะ
พอวางแบบนี้แล้วก็เย็บเลย
เย็บเลยได้เพราะว่าเราเห็นแนวอยู่แล้วแล้วเราจะกะฝีเข็มถูกว่าเราจะต้องเย็บประมาณนี้ อะไรอย่างเงี้ยเราก็เย็บเลยแต่ว่าความกว้างก็คือให้มันได้จากนี่ถึงนี่
ค่ะ
อันนี้จะเป็นรังเล็ก ถ้าไม่นั่นก็คือเอามือหมุนเอา ตอนจบ เล็กเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะเล็กเกิน เอาใหม่ ต้องไปฝึกเย็บเยอะๆอันเนี้ย เกิน
มันก็ใหญ่เกินเหรอ
อ้อยขอที่ล้อหน่อยที่ล้ออยู่ทางนู้นป่ะ
ที่เขาทำสวยสวย
นางจะรับเจาะแต่รังกระดุมแล้วนางชำนาญ
ว่านั่นน่ะที่พี่ทำน่ะสวย
ขอเลาะกัน
เดี๋ยวจะเจาะอีกไหม คะพี่
เจาะเดี๋ยวก็เจาะจะให้เจาะชมก็ได้เดี๋ยวอ้อยเขาเจาะให้ดู
เออ เดี๋ยวจะ
เจาะกับตัว
ดูของพี่เขาด้วย
อ่ะเอานี้ก่อนแล้วกัน ทำไมมันเลาะไม่ออกวะ บอกเลยพวกนี้ถ้าจะเลาะยาก
อันนี้ก็เอาได้ ทีที
ค่อนข้าง โอเค ได้ละ
พี่จูถ้าเราเอาแบบว่า เดินแบบเหมือนเมื่อกี้เลยไม่ได้เหรอ
เดินแบบไหน
ที่ตอนแรกที่พี่จูทำอันแรกไม่ได้พี่จูเดินก่อนไม่ใช่เหรอ
เดินก่อนก็ได้แต่นี่พี่จูแบบว่าเรามือโปรแล้วไงเราไม่ต้องเดิน
อ๋อ
แล้วถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะถ้าแรมไม่มีกระดาษแรมเปิดออกมา แล้วขีดตรงนี้ ให้รู้ว่าช่องของรังกระดุมจะเท่านี้แล้วทีนี้ก็ขีดตรงที่เราจะพับ
ค่ะ
ออกมา เป็นแนวพับเนี่ยพับตรงเนี้ยเห็นไหม
ค่ะ
แล้วก็พับแนวที่เราพับเลย แล้วก็ดูว่าให้มันขนานกับตัวกระดุมรังเดิมอ่ะเนี่ยดูให้มันแบบเท่าๆกันความกว้างมันเท่าๆกันเห็นปะ
ค่ะ
เราจะสังเกตถ้าเราทำชำนาญเราจะไม่มีปัญหา ฝึกทำแบบจากนี้ไปเราจะได้แบบทุ่นเวลาลงไปอีก โอเค มันจะเป็นรังเล็ก คือถ้ามีปัญหาว่า จุดตัดไม่เท่ากันเรามาแก้ด้านนี้ได้เลย เย็บเพิ่มมันจะเห็นชัดว่าจุดตัดทำไมเราไม่เท่ากันขนาดไหนอะไรยังไงก็มาแก้ด้านนี้ได้เลย แล้วก็เวลาคลิปตรงนี้ เวลาคลิปช่วงเนี้ยอย่าให้มันสั้นมาก ถ้าสั้นมากมันจะไม่มีผ้าที่จะออกมาเป็นจุดตัด
อ๋อสั้นแบบเราขีบ
เราคลิปให้ยาวนิดนึงหมายถึงว่าไอ้ตรงความแหลมนะให้มันเป็นสามเหลี่ยมยาวนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าสั้นมากมันจะ ไม่มีที่เหลือเย็บแล้วมันเวลาเราจะไอ้นี่เราไม่ได้ แต่จริงๆถ้าฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันจะดีกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องกะละเราไม่ต้องแบบว่าเย็บเส้นเดินเส้นก่อน เรากะเอาได้เลย งานมันก็จะเร็วขึ้น
อืมแล้วก็สวยเลย
มันก็จะสวยเลย ทีนี้แล้วก็ แล้วเวลากะตรงนี้ ตรงเนี้ย อย่าให้มันพับเล็กอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าพับเล็กอย่างนี้ปั๊บก็สมัยมันก็ข้างนอกก็จะไม่สวยเห็นปะมันต้องพับให้มันเท่ากัน เนี่ย ต้องพับให้มันเท่ากัน พี่จูตัดสั้นเห็นไหม <laughs> ด้วยความที่ไม่เคยทำรังเล็กอันนี้รังเล็กที่สุดที่เคยทำ อันนี้มันเป็นคร่าวๆนะเดี๋ยวไปฝึกความสวยงามไปฝึกกันเอง มันก็สวยงามอยู่ประมาณหนึ่ง
สวยอยู่ค่ะ
ลืมดันตรงนี้ออกไง ดันตรงนี้ออก ถ้ามันเล็กๆอย่างนี้ดึงออกมา ดึงออกมา ให้มันขนาดแล้วก็ดึงมานิดนึง ถ้าไม่จำเป็นยังไม่เจาะผ้าเฉลี่ยไงเพราะว่ามันโยไปโยมา เห็นไหม
นี่ก็สวย
ดูแล้วเข้าใจง่ายไหม
ค่ะ
มันต้องมาดูของจริงใช่ไหม
ค่ะ
นี่แล้วก็เย็บตัดอีกเส้นหนึ่งเหมือนเดิม จบข่าว หรือให้เป็นอย่างนี้ก็ได้แล้วเวลาดาเจาะรังกระดุมมันก็จะเป็นผ้าแปะอย่างนี้ ถ้ามันเป็นสาบมันก็จะแปะอยู่อย่างนี้
แล้วก็เจาะ
ใช่ไหม แล้วก็เจาะ
ลูกกระตานั่นเหรอคะ
ใช่เวลาเจาะก็เจาะเจาะให้ดูเลย ใช้นี่ก็ได้ ก็คือเนารอบ
อ๋อ
เอาได้เนารอบกันยึดมันไว้ก่อนว่ามันจะไม่เคลื่อน
ค่ะ
เวลาเจาะสาบเสร็จ
อ๋อแทงแบบนี้ไปเลย
ใช่ บางคนเขาจะมีกรรไกรเหล็ก แต่เราอันนี้ก็ได้ เนี่ยมันก็จะเห็นละ แล้วเวลาเจาะก็คือ นี่ไปอีกนิดนึงประมาณเกือบครึ่งเซนข้างนี้ก็เกือบครึ่งเซน เพราะว่าเรารู้แล้วนี่ว่าสุดปลายอยู่ตรงไหนเห็นปะสุดปลายที่เราเจาะเมื่อกี้
ค่ะ
ก็ไปอีกครึ่งเซน
อืม
แล้วก็เจาะเป็นขนมเปียกปูน ถ้าไม่ชำนาญแนะนำว่า อย่างนี้ได้เลย นี่เอาเข็มหมุดกัด แล้วก็สอยตามอัธยาศัยเลยเวลาสอยจะสอยยังไงก็ได้แต่ให้มันดูสวยแล้วก็นี่คือเหตุผลว่าทำไมพี่จูเย็บเส้นตัดตรงนี้อีกเส้นหนึ่งถ้าสมมติว่าเราไม่เย็บเส้นตัดตรงเนี้ยเวลาเราสอยตรงเนี้ยตรงนี้มันก็จะอ้าโยไปโยมา มันทำให้ตรงเนี้ยมันไม่แน่นแต่ถ้าอย่างนี้ก็คือมันแน่นละแล้วมันก็โอเค
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็สอยเลย เนี่ยถ้าไม่ถนัดก็คืออย่างถ้าคนชำนาญแล้วเขาก็แค่เอามือกดไว้แล้วก็ใส่สอยไปไม่ต้องเอาเข็มหมุดกัดแต่ถ้าไม่ชำนาญก็เอาเข็มหมุดกัดอย่างนี้
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะเจาะตรงนี้ก็คือเนาให้รอบตรงนี้ก่อน เนี่ยมันก็จะสวยแล้วเวลาสอยที่สำคัญนะ กระดุมจะตรงเนี้ยจะโยสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับเราสอยด้วยนะ บางทีคุณเจาะสวยก็จริงแต่เวลาคุณสอยนะคุณทำให้กระดุมแบบมันโยไปโยมาน่ะมันก็จะไม่สวย เพราะฉะนั้นเวลาสอยก็คือจะต้องสอยมันเบาๆอย่าให้ทรงรังกระดุมมันเสียนั่นแหละคือประเด็นหลัก
อ๋อ
เราเจาะเล็กก็สวยอยู่ดีเนาะอ้อย สวยก็
เล็กงั้น
เล็ก
ไม่ต้อง ไม่ต้องสอยแน่นเนาะ
เห็นไหม อย่างเงี้ยเพราะว่าสมัยก่อนเราจะทำอย่างนี้อะจะเจาะให้ดูสมัยก่อนคือทำอย่างนี้ เดี๋ยว สมัยก่อน คือเจาะอย่างนี้
แล้วก็เย็บสี่เหลี่ยม
ใช่สมัยก่อนก็คือเจาะอย่างนี้
พี่คนนี้เขาอยู่ร้าน ตัดผ้ามาอย่างเงี้ยเหรอ
คนไหน
พี่อ้อยเนี่ยค่ะ
ใช่เคยอยู่ร้านตัดผ้ามา
เขาบอกว่าไปอยู่ร้านตัดผ้าเขาเลยเก่ง
เพราะเขาจะเก่งงานปักงานอะไรด้วย
อีสานนี่ร้านตัดผ้ามันเยอะเนาะ ผ้าเขาเยอะ
ก็เยอะเหมือนกัน
ผ้าไหมผ้าอะไรเยอะ
โอเค จะเป็นผ้าเฉลียงเนาะสมัยก่อน ไม่ได้เจาะนานมากแล้วนะสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย ว่าตอนนี้หันมาเจาะแต่อย่างเงี้ย ความที่ขอบมันจะบาง
แล้วกระดาษนั้นเราจะทำเท่าไหร่คะ
กระดาษน่าจะเล็กลงกว่านี้ เพราะว่าอันนี้พี่จูขีดเป๊ะมากเกินไป เพราะว่าต้องเข้าใจว่ามันจะเหลือเผื่อพับ ตรงนี้มันก็ต้องลงอีก กรรไกรซิงเกอร์พี่จูไปไหนฮะ ตัวนี้
กรรไกรซิงเกอร์มินี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาตัวนี้เข้ามุมก็ได้นะ จริงๆกรรไกรขีดมุมพวกนี้จะต้องเป็นกรรไกรที่แบบว่าปลายมันโอเค ใหญ่มากก็ไม่ดี เนี่ยถ้าเป็นลักษณะนี้เวลายัดอะมุมนี้มันจะแหก ถ้าผ้าใหญ่มากมันจะแหกมันไม่สวย เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมเนี่ยบางทีเห็นปะ ปีไปละ เนี่ยก็จะมาพับไอ้นี่เข้า
ใช่ แล้วก็ไม่เท่ากันด้วย
สมัยก่อน แล้วแต่คนพับ แล้วก็เข็มหมุดกัด เนี่ยก็จะหัน <laughs> กว่าจะทำมันเท่ากัน แล้วก็มาจับเย็บกดก่อนด้านหนึ่ง รูดอย่างนี้ จับอย่างนี้ กดอย่างนี้ สมัยก่อน พี่จูจะจับอย่างนี้นะ จับอย่างนี้ กดตัวนี้ แล้วถึงจะดันเข้ามาเย็บ นี่ แล้วเขาจับอย่างนี้อีกทีหนึ่ง กด นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้
อันนี้นี่แบนสวยเชียว
ใช่ อันนี้มันจะเป็นมุมหนา แล้วถ้าสมมติว่าคุณโยเข้ามามากๆ ตรงนี้ก็จะย่น
ค่ะ
เนี่ยเราต้องมาทำทีละข้างอย่างเงี้ย ถามว่าทำได้ไหม มันก็ทำได้ แต่มันเสียเวลา
ออกมาก็ไม่เหมือนกันเนาะ
เหมือนกันอยู่
ตัวนี้มันจะหนาไปหน่อย
ตัวนี้มันจะหนา เนี่ยเวลาจับก็คือจะต้องกดกลาง ดึงตรงนี้ให้ได้ที่ก่อน ดึงเสร็จแล้วก็กดลง แล้วก็ต้องดูให้ตรงนี้แบบว่า เนี่ยมันขนานกันเห็นปะ มันเท่าๆกัน เนี่ยถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ แต่ตรงนี้เห็นไหมมันจะนูนไปหมดเลย
ค่ะ
ตรงนี้จะนูน ตรงนี้จะนูนแต่ตรงนี้จะแบน
อันนี้เขาจะเรียบ
ใช่ มันจะเรียบ ตรงนี้ก็เรียบ ตรงนี้ก็จะไม่แข็งหนา ตรงนี้ไอ้มันหนา เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย
แบบนี้สวยกว่า
ใช่ป่ะ โอเค ก็เนี่ยคือเรื่องเจาะหลังกระดุม เดี๋ยวพี่จุ๊บ